สวัสดีสวัสดีนะ โอ้ยเด้นะความของคนมันวนมาหาบ่งอกแต่เมียเจ้าของมาเที่ยวเจ้าเมียเพิ่นลานางเอ้ยเจ้าผู้สูงเกินเธอจะมีไอ้ในตั้งแก่ความมันลงมาของเกี่ยวบ่เมียเขาคนใดที่เป็นแก่เขาดวงดวงใจกันที่กันเท่าบางแง่ลานางเอ้ยผัวจะมีกันแท้บ่แก่เจ้าสตามบ่อาจห้ามกันลวงทั้งใจไว้ทางในสุขแม่นไทยหูบอดตอนใดตอนใดบ่มีเมียพักกีละนางเอ้ยมันจะไปหลังนี้อยู่ทางกระไดมาบ่ให้อีกแต่ขอรวมที่ขอความต้องตายมาขอใจแล้วขอเป็นแก่ให้หัวใจที่มันยังกระซักขอไปนอนแอบหันเป็นผัวลอยแม่คุณคุณป้าพายถือว่ามีคำการกระทั่งของตัวที่เราของเกียขอแค่ให้ก็สนใจน้ำแน่บัดเนี้ยเขาบ่ได้บอกตอบแย่บัดกล้าตอบพอ บอกว่าเขาเป็นผู้บัวที่เจ้ามีบัวคอยอุ้มแน่จำรอยคอยหาเวลาเมื่อก็น่าไปหามาแม่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ไม่อยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ไม่อยู่ลอย กินนะ สิเดชเก็บมาคนงามกี่ผ้าหนูคนงามอย่างแต่ว่าพี่ยานเกิดมานั้นบอกเคยเห็นใจหูมาพาเห็นปีดูมันเบิดเร็วนักแทนสมบ่มีเราที่กายเองจนไปยังไงขอแต่ให้ดีฮักเขาสองพันที่ลบที่ยังกินตัวโตโตแต่ว่าเอาอย่างนั้นเลยตั้งแต่เสียคนเจ้า โลกยังหมุนภาษาคนรุ่นใจว่าเสียที่เป็นภาพพอทหารหัวยาบักกะพีเสียสละหากการตะเลียไม่ว่าเสียบังพาเมียคนเขาที่หาออกมาคือลานังเอ้ยทำซึมหน้าต่อกับใจใจคนน้องเป็นผู้สอนที่คนไข้บุญเมียไปได้นองที่เราของคนตัวคนคนตัวให้เมียเขาที่ขอมีใจแม่ลงมาเทศขอเธออย่าบอกว่าผมมีทางหลายใจสิลายสิลายนะลงมาเทศขอขอเจ้าขอปากกันเป็นสอง ยอมหมดที่ยอมบัว เอาฟังจากตลกที่แก่ที่สุดในวงการหมอลำ
สายไปสายเจ
สายเปย์สายใจ
แก่แล้ว พี่ พี่ไปยอม
<laughs>
จะเอา ไม่ได้ ลองจะเดินลอง จะชวนพี่ ไปจวน ที่จะมา แม่ ตัวต่อโตเท้าขาโตจงหวังให้ความสบาย ก็ยังขวัญใจเจ้า ที่จะเอาสายใจใจมาทานในให้ของหัวใจเจ้า สวดมนต์ให้พรคุ้มครองตลอดให้เจ้านอนฝัน อยู่ดีคน พี่จะเอาสายใจใจมาทานในให้ของหัวใจเจ้า สวดมนต์ให้พรคุ้มครองหัวนอนให้เจ้านอนหีดี
ฝันดีฝันดี
ฝันดี
พอแหลมพอแหลมพอแหลม พูดพูดเพิ่นเอิ้นแปลเงิน
เอ้า
มาพี่ก่อน
ลองผิดลองถูกลงหน้าลงหลังกันตามภาษาผู้เฒ่านะพี่น้อง
ได้ไหนจะมาแบบสิโลกจะไหนจะมาจังสัน
ว่างไง
ให้เจะนอนหืมตีผ่อนว่า
ร้องไปทั่วไปทีบ
เออ
ลงหน้าลงหลังไม่ได้ร้องเครียดได้นั่นน่ะเท่าๆเนี่ย
เครียดเครียดตัว
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องผู้เครียด
ถ้าเขาไปให้ร้องเพลงในเจ็บปานพระเอก
ท่าน ท่านนึงกระเทาสองท่านกระเทาเอาพิษแม่สุติ
คือ ได้เพื่อน
แต่กี้กูก็เป็นเด็กน้อยคือกันละ
สู ไม่ได้ว่าพอผมไม่ได้ว่าเจ้าเอ้ยนั่นโอ้ย
อยู่ไปอยู่มาเลยเทา
นี่ปนูจะคว่ำนี่ปนูจะคว่ำ
ถ้าเจ้าให้ร้อยหนึ่งได้นั่นถ้าเจ้าให้ไปแตกกันละพึก
ถ้าเจ้าไปข้างหัวอาหาร
หัวอาหารไหนบ่เป็นแมว
หมา
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับมืออื่น
เอาขอบคุณขอบคุณ
สุดท้ายครับรอบสุดท้ายครับนี้มืออื่นครับวันที่เก้าพ่อกันอยู่นะครับหน้าบิ๊กซีเพชรเกษมหกสิบห้า
ครับ
นะครับส่งไทยสลับนะครับเพชรเกษมรอบแรกนะครับมือนี้ฝากไว้น้ำกับเพลงใหม่ของออมแอมเพชรบ้านแพง
ออกตั้งแต่สามโมงเช้าแล้วเดี๋ยวนี้ใกล้สิติดหนึ่งได้มาแรงเลยพี่น้องซอยแซ่ซอยเสียซอยกันเด้อ
ครับช่องใหม่
คุณละสไตล์หมอลำ
คุณและสไตล์หัวใจหมอลำ
เออคุณละสไตล์หัวใจหมอลำ
ฝากไว้น้ำเพลงนางเอกครับเอา มาฮอดจอดถึงแล้วสันบ่ลองกับบ่คือเด้เนาะ
ปาดอีพอตัวขึ้นได้ไปละพัน
อย่ามาท่วงเอาขึ้นนะ ใบพันมันใบน้อยนี่
ปาด
แม่มึง
ไง
ว่าพ่อตกมือลิงหรือไม่ลอง
ไง อ่ะ มือมือไปเสริมหน้าให้คือลิงคือพญาแหลมเนี่ยยังไงใบพัน
มันคนละเข้าหนาอีปอบมึง
เอาฟังจากผลเพลงนี้กันแล้วกันครับฟังจากต้นฉบับครับจบ เจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวข้าดองก่อนสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว มือเจ้าไปดี แม่เจ็บสำใดกันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบลง แม่นอายสิกลุก หัวใจสำบาย ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบลง แม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำบาย
ขณะนี้สองพระเอกกำลังรับรางวัล โอ้ยแล้วมามาคนธรรมดาคือบ้านคือเบี้ยงของน้องเจ้าเนาะ